กัลยาณมิตรทุกๆคนเลย วันนี้โค้ชสำอางมาแบ่งปันการกิน วันนี้จะกินกาแฟค่ะ นึกนะคะ อยากกินกาแฟเนาะนะคะ กินกาแฟ แกะเข้ามาจะเป็นอย่างนี้นะคะ อุปกรณ์ของเราจะมีนะคะ น้ำร้อนเลยนะนะคะ ฉีกซองนะคะ ฉีกซองนะคะ แล้วก็ นี่น้ำร้อนเลยค่ะ หอมมากเลย กินไอโฟกัสด้วย อืม บำรุงสายตานะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับนะคะ การมองเห็นเนาะไม่ชัดนะคะ ดูโทรศัพท์ไม่คือสมาร์ทโฟนนะคะ บ่อยๆเนาะนะคะ บำรุงได้นะคะ หอมมาก อืม อยากรู้อะไรทักมานะ